กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมนาย Shorty Bluejova ครับเรามารีวิวเกมจากอนิเมะอีกเกมหนึ่งครับผม Itsudemo Hataraku Saibou ใช่ไหม ภาษาไทยรู้สึกจะชื่ออะไรอะเซลล์ขยันพันเดือดอะไรประมาณนี้จำไม่ได้มันแปลไม่เหมือนกันนะโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับขอข้ามช่วงการสอนไปเลยนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ไปเริ่มเลยเนาะก็วิธีการเล่นนะครับก็ให้ดู NPC ครับเนี่ยมันจะมี NPC อยู่เพียบเลยใช่ไหมครับบางคนก็เนี่ยเป็นโรคเติมไอ้นี่ไปครับนี่กลูโคสครับผม แค่นี้เองแตะแค่นี้เองผ่านเลยนะครับแล้วก็ quest หลักก็คือจะเป็นรูปหนังสือสีแดงๆเห็นไหมครับนั่นแหละก็แตะเข้าไปครับผมแล้วเลือกข้อแรกนะฮะ เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นลักษณะของการต่อสู้นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดจะต่อสู้กดปุ่มเลยมันมีอยู่2ปุ่มด้านล่างใช่ไหมครับให้กดปุ่มแรกนะครับนั่นแหละก็จะเป็นเริ่มการต่อสู้ครับการต่อสู้ของเกมนี้คือแนวแบบส่งทหารไปโจมตีป้อมของศัตรูนั่นเองนะครับก็จะมีพลังงานอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงฮะ อันนี้มาแล้วนะครับเร่งความเร็วได้ด้านขวาบนเห็นไหมครับก็มี1 2 3 เท่านะครับก็เลือกได้เลยนะครับเนี่ยเราก็รอให้พลังงานมันขึ้นเห็นไหมครับแล้วเราก็ส่งทหารไปแต่ละคนก็จะใช้พลังงานไม่เท่ากันแล้วเราก็สามารถอัปเกรดแหล่งพลังงานได้นะครับเห็นด้านขวาล่างไหมคำว่า level up เนี่ยแหละมันจะทำให้พลังงานเนี่ยมันเร่งความเร็วได้เร็วขึ้นแล้วก็แม็กของพลังงานเนี่ยมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับช่วงแรกๆแนะนำให้ส่งไอ้เม็ดเลือดขาวไป5คนเลยเพราะว่ามันจะมี quest ให้เราส่งทหารนะครับเป็นเม็ดเลือดขาว5คนต่อการต่อสู้นะครับ โอเคแล้วก็เห็นเม็ดเลือดแดงไหมที่ผมส่งมาไอ้นี่มันมา buff ครับผม <laughs> ส่งกล่องมา buff ครับ ก็จะมีหลายตัวนะก็ลองเล่นๆดูกันละกันนะครับ เร่งความเร็วได้ด้านขวาบนนะพูดไปแล้วนะอันนี้เร่งความเร็วหน่อยละกันเพราะฉะนั้นการต่อสู้เกมนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากนะครับก็น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับจบแล้วแค่นี้เองเห็นไหมครับ นะก็เล่นแค่นี้เองนะแล้วเราจะหาพวกตัวละครใหม่ๆได้ยังไงบ้างแน่นอนฮะกาจะปองครับผมเดี๋ยวพาไปแป๊บนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวรับรางวัลกันก่อนนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราเล่นช่วงการสอนเนี่ยเขาจะแจกทั้งหมด10ใบเลยนะครับสุ่มกันได้เลยเดี๋ยวนั้นนะครับก็ถ้าเกิดเราผ่านช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยอยากจะสุ่มกาจะปองอีกด้านขวาล่างครับผมนี่ครับเห็นไหมที่ผมกดอ่ะ นั่นแหละก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้ฟรีนะวันละ1ลูกด้วยนะครับเนี่ยกดได้เลยนะวันละ1ลูกเสร็จแล้วกดปุ่มบนแค่นี้เองนะครับ ก็สุ่มกันมาครับว่าจะได้อะไร เสร็จแล้วอันนี้ต้องเลือกนะครับจะเห็นว่ามีสีทองนะครับสีทองแดงแล้วก็สีเงินแน่นอนนะสีทองมันก็จะได้แลสูงหน่อยงั้นผมเลือกอันนี้กันละกันนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเนี่ยแล้วเรากดปุ่มด้านล่างเห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาออกก่อน ถ้าเกิดเราไม่เลือกเลยมันจะขึ้น0เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกปุ๊บมันจะขึ้น200เขาเข้าใจใช่ไหมครับคือเกมนี้เวลาเราเปิดกายปองมามันจะออกมาเลย10ลูกและเราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะเอาลูกไหนบ้าง เป็นไงล่ะ เสร็จแล้วนะครับจะเห็นว่าลูกละ200นะครับซึ่งเงิน cash ผมมีไม่พอผมมีแค่400ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูรูปหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้คนไหนนะครับซึ่งบางคนผมมีอยู่แล้วผมก็จะไม่เอานะอย่างเช่นไอ้นี่ใครนะผมจำไม่ได้เหมือนกันที่เป็นนางฟ้าสาวสาวสวยๆเลยนะครับเนี่ยผมเอา2คนนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเคจัดไปครับ400ครับผม อ้าวกดไม่ติดแป๊บนึงอ๋อขอโทษไม่ได้กดตรงนี้มันต้องกดข้างล่างลืมขอโทษไอ้สีแดงตรงนี้คือแค่บอกเฉยๆต้องจ่ายเท่าไหร่แต่คือกดจริงๆคือปุ่มสีขาวด้านล่างเสร็จแล้วกดด้านบนนะฮะ แค่นี้เองนะฮะก็จะได้มา2ฟองนะครับนี่3ดาวเองว่าโอ้5ดาว5ดาวนึกว่า3ดาว โอเคอันนี้4ดาวนะครับเห็นไหมว่าถึงแม้เราจะเปิดสีทองเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะได้5ดาวหรือเปล่านะครับโอเคทีนี้แล้วยังไงต่อพอเราเปิดมาเป็นไข่แล้วเวลาเราไปฟักนะครับกลับไปที่หน้า home ก่อนนะก็แตะรูปย้อนกลับได้เลยด้านซ้ายล่างนะครับ พอมาถึงหน้า home แล้วนะครับไอเมนูเกี่ยวกับการฟักเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายล่างครับเห็นไหมเนี่ย แตะเข้าไปเลยนะครับซึ่งการฟักไข่เนี่ยมันจะ มีคล้ายๆมินิเกมให้เล่นเอางี้กันแล้วกันนะครับงี้เดี๋ยวผมเลือก5ดาวก่อนกันแล้วกันนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นเม็ดเลือดขาว แล้วก็ฟองเมื่อกี้ที่ผมได้มาอันนี้ นี่ใช่ไหมครับเปิดเลยกันแล้วกันนะครับด้านล่าง เลือกแล้วนะครับด้านล่างจะเห็นมี buff เห็นไหมครับแต่ผมไม่มีสักอันเลยก็ขอข้ามแล้วกันนะครับไปฟักเลยแล้วกันนะครับวิธีการฟักเนี่ยก็อย่างที่บอกจะเป็นมินิเกมและเราต้องใช้กลูโคสด้วยจำนวนหนึ่งนะครับถึงจะฟักได้ครับคือเกมนี้มันจะมีสกุลเงินหลายแบบไงเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูกันแล้วกันเอาล่ะทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะไปทำมินิเกมด่านไหนครับซึ่งเขาจะมีบอกนะว่า แต่ละด่านเนี่ยมีอะไรให้เก็บเยอะบ้างซึ่งท่านผู้ชมจะเห็น status เห็นไหมครับอันนี้เป็นเพิ่มเลือดอันนี้โจมตีอันนี้ป้องกันอะไรเงี้ยอันนี้ความเร็วนะครับอันนี้ความแม่นยำอันสุดท้ายเป็น ถ้าจะไม่ผิดคือเป็นความเร็วในการโจมตีนะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับพอดีมันขึ้นมาเป็นอักษรย่อไง นะนั่นแหละนี่คือเป็น status นะครับถ้าเกิดเราอยากให้เจ้าไข่ของเราเนี่ยฟักออกมาแล้วมี status แบบไหนเยอะนั่นแหละครับเราเลือกด่านเอามันจะมีอยู่4ด่านเนี่ยอันเนี้ยโจมตีกับแม่นยำเยอะใช่ไหม อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน อันนี้จะแม่นเยอะหน่อยงั้นเอาอันนี้ก็แล้วกันนะโจมตีกับแม่นยำเนี่ยคละกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของเกราะเรื่องของอะไรด้วยแต่เลือดน้อยไปหน่อยไม่เอา <laughs> โลเลเหมือนกันนะเนี่ยลองเลือกดูกันแล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกันอันนี้ก็สมดุลดีถ้าเกิดไม่รวมการโจมตีกับความแม่นนะอันอื่นมันจะสมดุลนะครับงั้นเลือกเลยนะครับก็กดปุ่มบนนะครับ ทีนี้ครับเขาจะให้เรา คอยดูครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนเนี่ยผมกดแท็บตัวเนี้ยเพื่อทำการซ่อมทางเห็นไหมครับแล้วตัวละครเราอ่ะมันจะเปลี่ยนเส้นทางได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อมันมี mini event เกิดขึ้นโอเคก็ตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเก็บอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวละครเราจะออกสตาร์ทที่ด้านเลนขวาสุด คือตัว S มันจะขยายเข้ามาเป็นช่องใหญ่ๆเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมไม่มีการย้ายเลนเลยนะครับ มันก็จะเก็บของด้านขวาครับ มันก็จะเก็บเลือดใช่ไหมความแม่นโจมตี ความแม่นโจมตี ความแม่นเลือด แล้วก็ความแม่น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 ถ้าเกิดผมไม่อยากจะเป็นแบบนี้ อยากจะให้มันไปเก็บเลนที่ 2 ผมต้องทำเรื่องย้ายเลนครับ วิธีการให้ย้ายเลนก็คือแค่แตะซ่อมทางเห็นไหมครับ ตัวละครของเราจะย้ายเลนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราย้ายเลนแล้วเนี่ย status มันดันเหมือนกันจะได้แบบขึ้น combo ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าเอาแบบไหนดี อันนี้กี่ combo อันนี้5 combo อันนี้ล่ะ อันนี้ก็5 combo เหมือนกัน อันนี้ก็5 combo งั้นเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ เริ่มเลยก็คือกดปุ่มด้านขวานะครับ เนี่ยตัวละครเราก็จะเดินออกมานะครับ ตามช่องทางก็ตามทางที่ผมซ่อมไว้ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็แม่น แม่นเห็นไหมครับ โจมตี แม่น เกราะ แม่น เลือด แม่น แล้วก็โจมตีหมดเลยเห็นไหมครับ และด้านบนจะมีการสรุปเห็นไหมครับ ว่าเราเก็บโบนัสอะไรมาได้ ถ้าเกิดขี้เกียจดูเร่งความเร็วได้นะ มันมีด้านล่างอยู่เห็นไหมครับเร่งความเร็ว2เท่า อันนี้คือเป็นด่านโบนัสนะ คือด่านโบนัสมันดีตรงเนี้ย คือเราสามารถวางแผนได้ล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านปกตินะครับ ที่เก็บของปกติ มันเลือกไม่ได้ครับ เม็ดเลือดแดงเราจะเดินเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเดินของมันเลย เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูเอาเองว่าเราจะเปลี่ยนเลนตอนไหนนะครับ แต่ว่าอันนี้ดีมันจะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนบ้างนะครับ เข้าใจยังงั้นผมเร่งความเร็วเลยกันเนาะ2เท่า พอเราเดินมาสุดทางแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ส่งของมาเรียบร้อยแล้วเขาจะให้เราเลือกสถานะ4อย่างครับ อันนี้เราต้องมีความรู้ญี่ปุ่นเล็กน้อย ถ้าเกิดไม่มีเลยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยความเร็วเพิ่มขึ้น5นะ อันนี้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น3อะไรเงี้ยครับ อันนี้คือ balance หน่อย ก็พูดง่ายๆคือจะไม่ถูกโจมตีและ knock back คือหมายถึงว่าเวลาใครที่โจมตีเราแล้วตัวเราจะถอยอ่ะนั่นคือ knock back แต่ว่าถ้าเกิดเราเตะอันนี้จะไม่ knock back นั่นเองอะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกต้องมีความรู้ญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ มันถึงจะพอเข้าใจว่าควรเลือกอะไรนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็กดโอเคเลยนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมาสรุปอีกทีครับ ว่าเราจะได้รับอะไรเพิ่มเติมบ้างเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมตึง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  จะเห็นว่าผมเก็บพลังโจมตีมาค่อนข้างเยอะเลยครับ60 70 70ความแม่น60โอ้โหแต่เลือดแค่9เท่านั้นเองครับผมแล้วฟักออกมาเป็น rank S เห็นไหมครับ
私は好酸球。
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
寄生虫駆除が専門だ。
เป็นการเปิดกระป๋องที่แปลกที่สุดนะครับ จะเรียกว่าเปิดกระป๋องก็ไม่ถูกนะฟักไข่มากกว่านะครับโอเคเสร็จแล้วครับเขาถามว่าเราจะไปไหนต่ออันนี้แล้วแต่ผมกลับหน้า home กันละกันทีนี้ถ้าเกิดเราได้ตัวละครมาแล้วใช่ไหมแล้วเราจะเอาไปใช้อะไรยังไงต่อนะครับก็ให้กดด้านล่างเลยครับผมนี่มันจะมีสรุปรวมอยู่แล้วนะครับว่าสามารถที่จะกดเมนูไหนได้บ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะจัดทีมให้กดปุ่มสีเขียวนะครับมันมีภาษาอังกฤษแทรกอยู่ด้านล่างเล็กๆด้วยนะครับกดเลยนะครับ ก็จะเป็นการจัดทีมเนาะ เอ๊ะผมเข้ามาแล้วมันค้างว่ะนี่ผมรอนานแล้วนะเป็นนาทีแล้วนะเอ๊ะหรือว่าตอนนี้ยังมีปัญหาที่ระบบการจัดตัวอยู่อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนแล้วกันงั้นเดี๋ยวผมลองไปสู้ดูแล้วกันไม่รู้ว่าจัดได้หรือเปล่านะครับโอเคดูน้องเม็ดเลือดแดงนะครับเห็นป่ะตอนนี้มีอีเวนต์อยู่นะครับเป็นสีส้มๆเนาะลองกดเข้าไปดูนะครับโอเคด้านบนครับมีการจัดทีมอยู่นะครับแตะเลยกันแล้วกันนะครับนี่ไงมันก็จะจัดตรงนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปกดไอ้ปุ่มสีเขียวเมื่อกี้นะกดแล้วค้างเฉยเลยนะฮะวิธีการจัดก็ง่ายๆมันมีปุ่มโอมากาเสะอยู่แล้ว แล้วมันก็มีให้เลือกด้วยจะเน้นอะไรเน้นโจมตีเน้น balance นะครับหรือว่าเน้นป้องกันผมเอาเน้น balance กันแล้วกันนะครับแล้วกดปุ่มแรกนะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากจะจัดเองก็แค่แตะได้เลยเนี่ยแตะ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 ได้เลยเพราะว่าผมกดโอมากาเสะ balance แล้วเนี่ยมันดันเป็นทีมเดิมไงเผื่อเราไม่ชอบไงเราอยากจะเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยเราก็เลือกเลือกเลือกได้เห็นปะ ก็แค่นั้นเองครับถ้าเกิดเราโอเคแล้วยืนยันแล้วก็กดปุ่มแรกเหมือนเดิมเนี่ยปุ่มเนี้ย นะครับแค่นั้นเองครับผมจบนะนี่คือการจัดทีมเนาะโอเคทีนี้เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างจริงๆจบแล้วนะแค่นี้แหละคือหลักๆนะครับเพราะนั้นก็ลองเช็คดูนะครับถ้าเกิดเราเบื่อไปสู้และอีเวนต์และอะไรอย่างนี้นะครับลองเลื่อนๆดูครับบางทีมันจะมีแบบกิจกรรมแทรกเข้ามาอย่างเช่นอย่างเงี้ยเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันเหมือนมีคนป่วยอยู่มีเหมือนกับอะไรป่วยอยู่ไม่รู้ใช่ไหมแล้วมันต้องเราต้องไปกดเพื่อที่จะให้กูโคลสกับตัวละครนั่นเองนะเหมือนที่ผมกดให้ดูอันนี้ไงนี่ไงอ่ะกดปุ๊บนะครับเป็นการให้กูโคสเห็นไหมแล้วก็ด้านซ้ายครับที่เป็นรูปธงนะครับอันนี้คือ battle ครับผม Limited Battle ด้วยนะครับเคลียร์แล้วจะได้รับ 10,000 กูโคสอันนี้เป็น Activity ที่มันแทรกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเราเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยเอ๊ะลองเลื่อนๆดูเพราะว่ามันมีหลาย map มากเลยเห็นป่ะนี่ก็มี Limited Battle เห็นไหมอันนี้เคลียร์แล้วได้ 3,000 กูโคสเห็นป่ะคือนอกจากลงเนื้อเรื่องหลักแล้วเราลองวิ่งวิ่งดูนะครับตามสถานที่ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นนะครับด้านขวานะครับเนี่ยอันแรกนะครับเป็นจดหมายนะครับก็มันแจกเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันบังคับให้เราเปิดกระป๋องตั้งแต่แรกแล้วไง10 ครั้งจำได้ใช่ไหมล่ะนั่นแหละเสร็จแล้วอันนี้ครับเรากดปุ่มด้านขวาล่างเพื่อเป็นการรับไอเทมทั้งหมดได้นะครับแค่นั้นเองครับผมส่วนปุ่มข้างๆกล่องของขวัญเมื่อกี้คือ mission ครับคือภารกิจนั่นเองนะครับเนี่ย mission เห็นไหมที่มันเขียนคำว่า daily นั่นแหละครับถ้าเกิดผ่านทำอะไรผ่านแล้วก็มารับรางวัลครับซึ่งภารกิจประจำวันของเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับให้ไปสู้เปิดกระปองนะครับสะสมกูโคสอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กำจัดพวกไวรัสอะไรเงี้ยคือไม่ได้ยากอ่ะคือเล่นแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะครับก็กดรับรางวัลทั้งหมดได้เลยนะครับทำครบ4 quest แล้วก็จะได้รับรางวัลพิเศษด้านบนด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น quest นั่นเองนะครับก็ลองดูได้ครับผม พอเรารับรางวัลไปเสร็จแล้วคำว่า daily จะหายไปเลยครับผมคราวนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปกายปองครับแตะได้ครับผม ซึ่งกายปองอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาประเภทไหนซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ละอันอะไรบ้างรู้แค่อันแรกเป็นเลือดแดง อันที่สองเป็นเลือดขาวอันนี้ตัวเครู้สึกจะเป็นตัวสีดำๆใส่หมวกนะครับ และอันนี้รู้สึกจะเป็นนางฟ้าสมมติเอานางฟ้าแล้วกันนะครับแล้วเราก็กดปุ่มแรก โอเคมันจะเป็นการเหมือนกับฟูมฟัก ฟูมฟักไข่อันเนี้ยครับซึ่งเราสามารถให้กูโคสได้แต่กูโคสผมเนี่ยจะหมดแล้วเหลือแค่600เนี่ยเราสามารถให้กูโคสได้ซึ่งให้ทั้งหมด4 step ด้วยกันนะครับนั่นแหละพอเราให้ครบแล้วเนี่ยเราจะสามารถเก็บเจ้าตัวอันเนี้ยออกมาได้ นั่นแหละคือเรียกว่าเป็นไข่ฟรีว่างั้นเถอะ โอเคทีนี้เราไปดูด้านซ้ายบนกันดีกว่าครับที่เป็นรูปหมวกนะครับของเม็ดเลือดขาวครับอันนี้คือจะเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนั่นเองครับเราสามารถที่จะไปคุยเนื้อเรื่องของตัวละครได้แค่นั้นแหละก็ลองมาคุยดูครับได้รับรางวัลด้วยส่วนด้านขวาบนที่เป็นสมุด Death Note นะครับไม่ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ dungeon ที่เราผ่านไปแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นอยู่ในร่างกายเราแล้วไงมันจะมาแอบอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วจะเห็นว่าบางด่านนะผมยังไม่3ดาวเพราะว่าทำเงื่อนไขไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็ย้อนกลับไปทำได้นะครับแล้วก็อีกแท็บหนึ่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ข้ามไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะส่วนเครื่องหมายตกใจก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่ข่าวสารบอกเฉยๆนะกิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดอ่านญี่ปุ่นออกก็ลองเข้าไปดูกันละกันนะครับส่วนไอ้ด้านซ้ายครับที่เป็นรูปสีฟ้าๆครับอันนี้คือเป็น กิจกรรมในช่วงที่มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟครับผมก็จะมีแค่ช่วงนี้นะครับจะมีภารกิจให้ทำเนี่ยซึ่งผมผ่านเต็มเลยนะก็กดรับรางวัลด้านล่างเหมือนเดิมครับผม ผ่าน mission ครบ10 mission ได้รับเงิน cash ด้วยครับผมมีอะไรให้ทำบ้างสู้หมดเลยครับผมส่วนใหญ่เป็นการสู้หมดเลยแล้วก็มีการรักษาคนด้วยที่มันมีคน ที่เราต้องให้กูโค้ดมันอ่ะ แล้วก็ต้องสะสมกูโค้ดให้ครบแล้วก็มีให้ login ด้วยนะ login 10 วันอะไรเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจธรรมดาธรรมดาไม่ได้ยากอะไรมากนะครับลองมาทำกันดูกันแล้วกันเนาะ เพราะนั้นก็เนี่ยแหละคือจะเป็นลักษณะการเล่นของเกมนี้ก็คือแนวมันสองแนวผสมกันเนาะแนวส่งทหารไปตีป้อมศัตรูแล้วก็แนว casual นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราดูใน store เนี่ยเขาจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นแนว simulation นั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอันที่ยังไม่ได้พูดจะมีอันนี้ครับร้านค้าครับ shop ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันครับดูซิว่ามันมีขายอะไรบ้างนะครับ โอ้มันขายกันอย่างนี้เลยเหรอ600 cash ได้แน่นอน5ดาวของตัวละครหลัก <laughs> แหมแล้วมีขาย item ด้วย item อันนี้จำได้ใช่ไหมที่มันเป็น buff อะ ที่ให้เลือกก่อนลงไปด้านล่างได้อะไรเงี้ยก็จะมี buff แบบได้รับของมากขึ้นได้รับ status มากขึ้นอ๋อมีขายกูโค้ดด้วย500 cash ได้ 70,000 กูโค้ดอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มีขายเป็นตัว Energy Energy นี่คือเงิน cash ของเกมนี้แหละเขาใช้คำว่า Energy เนาะเกมอื่นจะเป็นเพชรอะไรแบบนี้ถ้าอยากเติมลองแตะดูนะครับซึ่งตามกฎหมายของญี่ปุ่นน่ะเขาจะถามปีเกิดกับเดือนเกิดไงเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นั่นแหละแล้วก็ตกลง แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ตกลงอีกครั้งหนึ่งเราก็จะสามารถเติมเงินได้แหละนะวิธีการเติมเงินก็เหมือนเกมอื่นไม่แตกต่าง เพราะว่าเราผูกบัตรเครดิตเข้ากับตาม store อยู่แล้วถูกไหมเออนั่นแหละ ก็ใครไม่มีบัตรเครดิตใช้ True Money Wallet ก็ได้นะครับ มันสามารถสร้างบัตรเครดิตจำลองได้ โอเค ทีนี้เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าบางอย่างมันเป็นลางๆนะครับ ผมไม่กล้ากดครับ ก่อนหน้านี้ผมกดFarewell นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือขายตัวละครนะค้างครับผม <laughs> เออ มันเหมือนบางอันมันไม่เปิดผมไม่กล้ากดนะครับ แต่ว่าที่อันนึงจำเป็นจะต้องกดเลยคือเรื่องของ setting นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นไง เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ setting นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะ ค้างอีกปะเนี่ย โอเค ไม่ค้างครับ รอดครับผม setting มันไม่มีการปรับกราฟิกนะ มีแค่การปรับเสียง การแบบแจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่สำคัญสำคัญคือตรงนี้ครับ มันคือการดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดนะครับเผื่อใครขี้เกียจทยอยโหลดอะไรเงี้ย เวลาได้รับตัวละครใหม่เนี่ย มันจะมีการโหลดเสียงพากย์ของตัวละคร เรามาตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มสีขาว เออ มันจะทยอยโหลดข้อมูลให้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำใครที่อยู่บ้านต่อ Wi-Fi อะไรเงี้ย ก็มาโหลดข้อมูลให้ครบ แล้วก็แท็บสุดท้ายเลยคือการย้าย ID นั่นเอง ถ้าเกิดเราอยากจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันให้รหัสมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย BSQ อะไรเนี่ยนะครับ มันให้มาแล้ว ถ้าเกิดเราจะ set password กดปุ่มด้านล่าง แล้วเราก็ใส่ password เข้าไป 8 ตัวอักษรนะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมเคยสอนมาตลอดว่า ควรมีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขนะครับ ก็เนี่ยอย่างเช่นที่ผมกดให้ดูเลยเนี่ย P ใหญ่ เอาใหม่ใหม่ P ใหญ่ A ใหญ่ S เล็ก S เล็กนะครับ แล้วก็ 1212อ่ะที่ผมชอบตั้งอ่ะนะใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปได้เลยนะครับ คือผมไม่ว่าอะไรนะเอาไปได้เลยเพราะว่ายังไงเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นต่ออยู่แล้วครับเอา ID ไปใช้ต่อได้เลยนะครับพอเราใส่เสร็จแล้วกดตกลงด้วยนะมันจะมีกดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นที่ผมกดไหมนั่นแหละปุ่มซ้ายนะครับแล้วก็กดด้านบนต่อนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยครับเป็นการตั้ง password แล้วให้เราจำ ID ไว้ password ไว้จดไว้ก็ได้ครับผมให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปอีกเครื่องหนึ่งครับ สมมติว่าผมมาอีกเครื่องหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูด้านบนครับมันมีทั้งหมด4เมนูนะครับเมนูที่3นะครับเมนูที่3นะครับคือการใส่ ID password นั่นเองท่านผู้ชมก็ใส่ ID password ให้ถูกต้องแล้วกดปุ่มด้านบนแค่นี้ครับผมก็จะเป็นการย้าย ID ไปเล่นเครื่องอื่นได้แล้วนะครับสามารถโอนย้ายได้ข้ามได้ iOS Android ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันละกันคือสไตล์เกมมันจะ ถามว่าแปลกใหม่ไหมมันก็ไม่ได้แปลกใหม่นะครับแต่ว่ามันมีอะไรให้ทำน่ารักน่ารักค่อนข้างเยอะนะเพราะนั้นแฟนๆแอนิเมะเรื่องนี้ลองมาเล่นดูกันละกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ